ทำไมมันแบบตลกอ่ะพี่นิติพลสวัสดีนะคะ พี่ทาสวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะ อ๋อฝันดีนะฝันดีค่ะมีงานเช้าหรอพี่นิว ฝันดีนะคะพี่เบิร์ดสวัสดีนะคะ พรุ่งนี้มาดูหนูด้วยนะ หนูว่าหนูก็ไม่ได้ไลฟ์ดึกนะทุกคนทำไมแบบว่าโอ้มีงานเพราะว่าเขาทำงานกันเนาะเออหนูเป็นคนไม่ทำงานไงหนูก็เลยขอบคุณนะคะพี่นิว สวัสดีค่ะ ใครที่ยังอยู่กับหนูมาคุยกับหนูได้นะ ใครที่ยังอยู่แบบอย่าเพิ่งไปนะถ้าแบบยังไม่นอนพี่เตชินแค่นี้สวยแล้วถ้าสวยก็คือหนูผู้ชายคงได้ตื่นกัน โอ้ยพี่ทำไมพี่พูดแบบว่าทำให้หนูแบบลอยแล้วหนูจะลอยแล้วพี่ต้องกดหนูลงหน่อยนะไม่งั้นหนูลอยไปถึงแบบเชียงใหม่แล้วนะกดหนูลงด้วย <laughs> สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคนใครมาแล้วแบบว่ามาคุยว่างๆแบบว่างๆมาคุยกับหนูได้นะ จริงๆแล้วหนูก็อยากจะมีแบบ โทรศัพท์ไว้สองเครื่องไว้แบบว่าดูว่าแบบคนอื่นเขาไลฟ์กันอะไรยังไงอะลืมตื่นพี่ๆและน้องๆไปไหนมาพี่จะตื่นแล้วเหรอมีปีกจริงเมื่องั้นจะบินไปเชียงใหม่แล้วนะ อย่าลืมกดกันไว้นะพี่ น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ เธอจะบินไปกับเราไหมปาล์มเธอจะบินกับเราไหม <laughs> ลืมตื่นพี่ๆน้องๆขนาดนั้นเลยเหรอ พี่จอสวัสดีนะคะ เอาจริงๆในชีวิตจริงหนูก็ไม่ค่อยมีใครจะมาชมหนูขนาดนั้นหรอกเอาจริงๆไหม TikTok นี่เป็นพลังบวกให้หนูมากเลยนะแต่อย่าเชิงลบนะทุกคนเดี๋ยวหนูแบบฮะ หยุดก่อน พี่วลีสวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วแบบฝากทักทายหนูได้นะแหมหนึ่งหนักจริงตอนนี้หนูแบบ มีแต่เนื้อจริงๆแต่ก่อนแต่ตอนนี้มันผอมลงไงแต่ก่อนอะหนักกว่านี้อีกอันนี้คือลงแล้วนะ บางทีมันก็เป็นมุมกล้องอะพี่ บางทีมันก็เป็นมุมกล้องไง <laughs> มันเป็นมุมกล้องไง ไปดิเธอไปด้วยกันไหมเราจะไปเชียงใหม่ไปด้วยกันปะ พี่กิตติชัยสวัสดีนะคะบางทีมุมกล้องมันทำให้เราดูเป็นคนแบบ หนูจะซื้อหนูมีขาตั้งกล้องใหม่นะเห็นไหมข้างหลัง แต่หนูขี้เกียจแบบเอามาตั้งแล้วหนูก็นั่งอันนี้อ่ะขี้เกียจแล้วอ่ะ สวัสดีนะคะ พี่นอนดึกกันไหมอ่ะ ทุกคนนอนดึกกันไหม พี่เต๋าสวัสดีนะคะดูก่อนว่าแบบมีกงมีการ์ดอะไรให้หนูแบบเก็บไหม สวัสดีนะคะ พี่ดาร์กสวัสดีนะคะ ลาล่วงหน้า3 วันไปไหน ไปเสพไปไหน หนูก็ไม่ดึก หนูก็ไม่ดึกนะ พี่นายทองหยิบหนูก็ไม่ดึกนะคะ พี่อยากนอนดึก พี่จะไปไหน3 วันน่ะ ช่วงนี้แบบว่าอากาศค่อนข้างแบบพี่ดามสวัสดีนะคะ อากาศมันค่อนข้างที่จะแบบว่าร้อนอ่ะ ที่กรุงเทพอ่ะ ร้อนมาหลายวันแล้วอ่ะทำไมหนูรู้สึกว่า พอฝนตกนิดนึงอ่ะแล้วก็แบบ แป๊บนึงนะหนูจะเปิดเพลงอะไรดี เชียงใหม่มั้ง น่าไปอยู่นะ น่าไปอยู่นะ แต่ที่กรุงเทพร้อนมากอะตอนนี้อะทำไมแบบร้อนได้ขนาดนี้ สวัสดีนะคะพี่ๆ